บาย
ครับ
คอมเมนต์มันยังวนอยู่ไหมฮะ
ผม refresh เรื่อยๆครับ
โอเค
มา กดได้เลยเนาะมาค่ะพี่ไบร์ทหนึ่งรูป ถอด face shield ไหม
โอ้ยลืมครับโทษครับ ตอนนี้ทุกคนก็กำลังแบบว่า
ยังไงเอ่ย
เช็ควงเงินกันอยู่
<laughs> มาอุ้ยเปลี่ยนท่าไหม เออสองนิ้วหนึ่งสอง
เจนนี่ลองถ่ายเจนนี่ลองถ่ายอีกทีหนึ่งลองถ่ายอีกที
อันนี้ไม่มีแฟลช ต้องถ่ายอีกหนึ่งทีเหรอมาพี่ไบร์ทหนึ่งสองสาม
อืม
ไม่มีแฟลช เพราะไม่ได้เปิดเหรอ
ไม่มีแบตด้วย
แล้วมันยังขึ้นอยู่ไหมลูก
มาเดี๋ยวปิดให้
<laughs> มีคนบอกว่ามือพี่ไบร์ทเป็นอะไรคะอเมริกันหรือเปล่า
ใช่เปล่า
ไม่ใช่
โดนอะไรอ่ะ
ตูข่วน
เฮ้ย
ถ่ายโปมาโดน
อ๋อเหรอ
<laughs> น้องจิก
เนี่ย อุ้ยแต่อยากดูแล้วว่า
โอ้ครับผมก็อยากดูเหมือนกันครับ <laughs> อยากอยากดูแล้วเหมือนกัน
เออเดี๋ยวได้ดูเดี๋ยวได้ดู
เพราะที่ที่ถ่ายไปสนุกสนุกแบบ เออสนุกอ่ะมันแบบ มันเหมือนเราเราได้เป็นอะไรที่มันไกลตัวมากๆอะไรอย่างเงี้ย
มันบูไหมมีฉากบูไหม
อืม เดี๋ยวไปดู
เฮ้ยรอดู
มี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 
ประมาณประมาณ เลยกลางปีไปนิดหนึ่ง
อ่าครับก็
น่าจะได้ดู
อย่าเพิ่งลืมหน้ากันนะครับ <laughs> รอดูกันด้วยครับ
รอดูไงก็ดูนานในไลฟ์ก่อนจบไลฟ์ปุ๊บก็คือดูไลฟ์วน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 ไปอีกนี่
พี่ถามพี่ถาม อืม ครับพี่ถามพี่ถาม
ที่สุดมาเกมที่สามเลยดีกว่า
ก็ดูว่าทุ่มเทขนาดไหนจิกจิกจริงๆเล่นเล่นจริงจิกจริง
จริงเหรอ
<laughs> โกรธนะโกรธนะ
ใช่ตูเดินโดนฉันแน่
ต้องตีสักที
<laughs> มาเกมที่สามของเรามีชื่อว่า ทายซิอะไรเอ่ย
อืม
แง่
คน
ไม่นางฟ้าเฮ้ย
อุ้ย อืม
<laughs> มาไอ้นี่ง่ายมากเป็นเอ่อสลับกันเนาะ
อืม
สลับกันเป็นเอ่อทายซึ่งเราจะจ้องชูนี่ที่หัวเหมือนเกมชายเย็น
อ๋อ ชายเย็น โอเคโอเคโอเค
แง่ ทายกันแล้วก็อีกคนหนึ่งต้องตอบให้ได้
อืม
อืม
ในเวลา สามวิ
สามวินาที
โอเค
น้อยไปมันต้องใบ้มันต้องใบ้ก่อนนี่มันต้องใบ้ถ้าคุณตอบไม่ได้ก็คือกดข้ามอันนี้เป็นใครเริ่มคนแรกดี
เดี๋ยวกัน เดี๋ยวเล่นยังไงนะผมลืมมัน
เอาเอาเอาไว้เอาไว้ตรงหน้าผาก
อ่ะสมมติสมมติ
จอยเสียบจอยก่อน
อ่ะสมมติสมมตินี่
อ่า
เออเออ
เสียบจอยก่อน วินนิ่งมันจะวินนิ่งนี่แล้วก็จะใบอุ้ยเป็นเซรั่มเป็นเซรั่มขายดีมากพรีเซนเตอร์หล่อหล่อ
มาซี่เฮ้ยโอเคโอเครู้เรื่อง
เอ อ
โอเคเล่นเป็นละมา
แค่นี้
จับเวลาสิเป็นสองนาที
อะ หรอสองนาทีเหรอ
เออ
สองนาทีเลยเหรอต่อ
อ่า หนึ่งนาทีครึ่งอ่ะ
อ๋อหมายถึงว่าทั้งหมวดใช่ไหม
ทั้งหมด
ได้หนึ่งนาทีแล้วถ้าใครตอบได้เท่าไหร่ก็คือ
ได้คะแนนไป
ถูกต้องใครเริ่มก่อน
จับจับเวลาให้หน่อย
ใครจะเป็นคน
แล้วแล้วอ๋อแล้วผมต้องเป็นคนใบ้ให้พี่
ใช่เป็นสลับกัน
แล้วถ้าผมไม่ใบ้ให้พี่ตอบผิดได้ไหม
เอ้ย
ไม่ไม่ได้
ไม่ใช่ถ้าฉันตอบได้อะคะแนนจะเป็นของไบร์ท
อ๋อ
โอเค
อย่าอย่าดูจอนะอย่าดูจอนะ
ปิดไปเลยปิดไปเลยงั้นปิดไปเลยผมว่า
ได้ อย่าดูจอนะให้ดูเจน
อ่ะ อืม
เฮ้ย
เอออาสิ
เอาทุกดอก
<laughs> เป็นใครเป็นอันเริ่มก่อนแล้วกันเอ๊ะหรือไบร์ทเริ่มก่อน
ให้เจนนี่
เอ๊ะ
ปล่อยยิงฉุบปล่อยยิงฉุบ
เป่ายิงฉุบมาเป่าเป่ายิงฉุบ
ใครแพ้เริ่มก่อน
ออกช้า
เอามาเป่ายิงฉุบ ความรักชนะทุกสิ่ง
เขาเลิกเล่นกันนานแล้วนะ
<laughs> อุ้ยทุบหัวใจเลยอ่ะคอนทุบหัวใจเลยอ่ะเอาไปยิงฉุบ
<laughs>
ไว้
อ่ะ
มา
แพ้ก็คือเริ่มก่อน
ได้
<coughs>
ก็คือไบร์ทต้องเป็นคนตอบ
ไม่เจนนี่นั่นแหละ
อ้าวเหรอฉันไม่คนเป็นคนตอบเหรอ
ใช่
อะไรเดี๋ยวผมใบให้
แต่ถ้าฉันตอบ
อะไรผมจะใบอย่างเต็มที่ผมจะผม
คะแนนเป็นของไบร์ทนะเนี้ย
เป็นของพี่ใช่ไหม
คะแนนของเจนนี่
เป็นของพี่แต่เดี๋ยวผมใบเต็มที่เราจะไม่โกงกันเราจะใบกันอย่างเต็มที่
อ๋อโอเคงั้นเป็นคะแนนเป็นของฉันเนาะโอเค
อืม แล้วเดี๋ยวพอรอบผมพี่ก็ต้องใบแบบ
ได้
สุจริต โอเค
<laughs> พร้อมนะ
ครับ
จับเวลา
เอ่อคล้ายๆหอยทอด
ผัดไทย
เอ่อ
เอ้ย
อ่ะ
อะไรอ่ะ
ยังไงวะ
กระทะร้อนเอ้ย
คล้ายๆคล้ายๆเออใช่ใช่ใช่
อส่วน
โอ้ยเป็นสัตว์เออเหมือนจะเป็น
หมาวัวควายกระทิงกระสู้
ยากกว่านั้นเป็นเหมือนเป็นสัตว์สงวน
ฮิปโป
อยู่อยู่อยู่บนภูเขาคล้ายๆกวางคล้ายๆกวาง
เอ้ย นกเงือก ให้วัวใครใครควางกระสู้กูปี
อีกนิดนึงอีก
นิดนึงใกล้แล้วใกล้แล้ว
ใกล้แล้ว
กระสู้กูปีแรดฮิปโป
อีกนิดนึงเกือบถูกแล้ว
ปีอีนิด
เป็นสัตว์เป็นสัตว์สงวนนี่แหละเป็นสัตว์สงวนข้ามไหมข้ามไหม
สมเสร็จสเมธเอ้ย
จำเป็นนั่นเกาะ
ไอ้อะไรอ่ะไอ้ข้ามข้าม
<laughs> มันมีมันเป็นยำที่มีประกอบเอาไม่ได้เหรอ เอาไม่ได้เหรอ
รู้คำว่ายำแล้วใบจะทำคะแนนพี่เสียเลย
ขอขอโทษขอโทษ วันเพ็ญเดือนสิบสองอ่า
เดือนลอยกระทง เฮ้ยมีคำนี้ด้วยเหรอ
อ่า เอ่อ
ไม่ได้เป็นหมวดเหรอ
ที่เป็นเป็นแบบเอาไว้จับเวลาอย่างเงี้ย
นาฬิกาทราย
อ่า
อะไรเหรอ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันมันคืออะไรอ่ะมันคือแต่ว่าแต่ว่าเป็นผัก
อ๋อ ฮะ ใครๆชื่อรายการที่จดอ๋อสารแหน่
แต่ว่าไม่ใช่
สารแหน่สารแหน่
ตอนนั้นเนี่ย อ่าไอไอวินขายไอวินขายอยู่
วินค่ะอ๋ออ๋อหูขนมฝรั่งเขาเรียกว่าอะไรวะ มาการอง
ใช่ครับ โอ้ยากอ่ะ
อะไรอะไร
อ่า
นับได้ว้าย
ยากอ่ะดูดิน้ำพริกลงเรือบ้าไงอ่ะ
ฮะ
แต่
ผู้ชายไงผู้ชาย
ทำไมอ่ะผู้ชาย
ทำไมผู้ชาย เผ็ดเผ็ดปะ
เออผู้ชายลง
โอ้
เออเป็นแบบเออผู้ชายพายเรือไงเออ
แล้ว โอ้ใบอย่างงี้ยอมแพ้ดีกว่า
ได้กี่คะแนนได้กี่คะแนนเจนนี่
ได้
ไม่ได้นับเลยอ่ะ
นี่ได้ทั้งหมดก็คือ หนึ่ง
ไม่
เอาไม่ได้เหรอ
อ่าหนึ่งไม่ได้
หนึ่งสองสาม
สี
สี่
่
ห้า
อันนี้ไม่ถูกนี่เอาหรือผมผิด
หก
อันนี้ไม่ได้
อ้าว
หกได้หกหกได้หก
หกเหรอ
อ่าหกโอเค
อ่าตา
เยอะนะเยอะนะถือว่าเยอะนะ
ได้มา ต่อไปตาฉันไลท์เออไลท์อะไรล่ะใบ
บายบาย เออ
ใบให้ใบบ้าง
ครับ
อ่า
นี่ของพี่ไบร์ท
ทำไมมีคนบอกค้างอีกแล้ว
ค้างเหรอ
อ๋อเออว่ะ ลอง refresh
เอ่อลอง refresh ครับลองลอง refresh เข้าใหม่ได้นะครับตอนนี้คนดูเกือบแสนสามแล้วนะ
ลอง refresh ดูนะ
คนดูมันเยอะเกินไงมันเลยค่ะ
จริงเหรอ
ที่สุด
ที่สุด
โอเค ผมเล่นเกมนี้แล้วผมดูโง่ตลอดเลย
<laughs> เดี๋ยวฉันเดี๋ยวฉันจะใบ้ให้แบบละเอียดที่สุด
<laughs> มา ไม่คือตอนนั้นถ่ายโตแล้วแล้วแบบมีแบบฉลามพยาบาลใช่ป่ะแล้วเขาก็ใบแบบฉีดยานี่ก็ได้คำว่าฉลามพยามาแล้วนะ
อ่า อ่า
นี่พญาหมอพญาฉีด <laughs> แบบ
<laughs>
โง่อะ
ลองดูอันนี้ให้แก้ตัวพร้อมแล้วเริ่ม ฮุเล่ฮุเล่ฮุเล่
เชียร์ลีดเดอร์
ถูกต้อง อ๋อเป็นขนม
ครับ
ขนมที่เป็นแบบเออ
เอ่ออ่า
เออ
เฉาก๊วยขนมถ้วย
ป้ายเป็นแบบเป็นแบบไม่นิ่มอ่ะไม่นิ่มเขาเรียกว่าอะไร
แข็ง
กรุบมันแบบกรุบ
ขนมกรอบ
กรอบกรอบอยู่ข้างหลัง ข้างหน้า
ทับทิมกรอบ
เออทับทิมกรอบ เออชอบชอบดื่มมากดูดดูดดูดแล้วเป็นเม็ดเป็นเม็ด
ชานมไข่มุก
เออ เออวันเกิดเขาต้องมีอะไร
เค้ก
เค้กแล้วมีอะไร
แก้ม
ไม่ใช่เนี่ยนี่อะไร
หน้า
เออไม่แข็งเค้กหน้าไม่แข็งเออ
เค้กหน้านิ่ม เฮ้ยใบเก่งอ่ะ
เออนี่เป็นเป็นเครื่องดนตรีนะ
ปี
ไม่ใช่ ไม่ใช่
<laughs> คุย
ข้างหลังมีชื่อสัตว์อ่ะ เป็นคล้ายๆนกไม่ใช่กาไม่ใช่หงส์ กาบกาบกาบเป็ด
กาเป็ด ทำเป็ด
เออ
ไม่เก่งมากอะ งู
บินได้บินไม่ได้บินได้
นก
นกนกอะไรที่แบบเออแบบสวยๆแบบ
นกยุง
ไม่ใช่ไม่ใช่ต่างประเทศที่มันแบบคอยาวแล้วแบบยืนขาเดียว
นกกระเรียน นกกระจอกเทศ
ไม่ใช่
ฟลามิงโก้
อืมนกฟลามิงโก้ อันนี้เป็นแบบของกินเป็นของกิน snack ภาษาไทยคืออะไร
อ่าเป็นของกิน ขนม
ขนมขนมเนี่ย
ขนมป้าบ
ไม่ใช่ไม่ใช่ป้า ตบยัง
แปะ
ไม่ได้เออ
ขนมเปี๊ยะ
เปียะ เออเมื่อกี้ฉันบอกว่าฉันหวานเหมือนอะไรไม่ใช่ขันทศกร
น้ำตาล
น้ำตาลน้ำตาล
ทราย
บีบแต่น้ำตาลบีบแต่
น้ำตาลปิ๊บ
เออปิ๊บปิ๊บ ไอ้นี้อะไรอาหารนี่ทำอะไร
ผัดไทย
ผัดไม่ใช่ผัดเออเป็นผักของทางภาคใต้
ผัด ผัด ผัดผัดสตอ
เออ
เอ้ย
เออ อาอาชีพที่เขาแบบสร้างบ้านน่ะเขาเป็นคนแบบ
เอ่อวิศวกร
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่วิศวกรสร้างบ้านเขาเขาเขาต้องคอยแบบ
กรรมกรเหรอ
เออกรรมกร
ครับผมถูกหมดเลยครับ
ผมไปผมไปผมไปกระเติม
เอ้ยผม
ทำทำไม่ได้
อุ้ย
ไม่ได้กระเติงตรงนั้น
มือสั่นตรงตรงไหนเหรอกระเตื้องตรงไหนเหรอ
โอเคแล้ว
อ่ะขอดูกล้องหน่อยขอดูกล้อง
โอเคแล้ว
เน่โอเคหรือยังเน่สรุปเกมนี้ไบร์ทตอบถูกก็ถือว่าทุกข้อเลย
<laughs> พี่เจนนี่ใบเก่งใบเก่งมากนะจริงๆใบดีกว่าทีมโตแล้วเยอะเลย
อ้าวไบร์ท ไบร์ท <laughs> ไบร์ทก็เก่งด้วยขนาดเนี่ยขนมอะไรขนมป้าบอืม
<laughs> ขนมปัง
แปะ
ใช่คือคือเป็นคนแบบตรงๆอ่ะ
แปะ ตบดังอ่าเปียะ
จ้ะ
ใหญ่ขนมป้าบเอออ่ะไปชนะไปอีกแล้วสามเกมเลยโอ้ย
เนี่ยทุกคนทุกคนบอกมาเลยแบบพี่เจนนี่ใบเก่งมาก
แน่ อุ้ยขอบคุณค่ะ
อืม พูดเก่งด้วย
เฮ้ย <laughs> ปากดีนั่นเองปากดีอ่ะโอเค
<laughs>
ชนะทุกเกมเลยอันแล้ววันนี้เอาให้พี่ไบร์ทเซ็น
อ่ะ เอาอันนี้เส้นดีกว่าผมว่าอันนี้น่าจะอันนี้ดูเซ็นง่ายกว่าอันนั้นมัน่
อ่ะ แน
ใหญ่ไปหน่อย
โอเค ระหว่างนี้นะใครอยากได้รูปโพลารอยด์นี้นะคะก็คือซื้อเลยนะคะแล้วมาลุ้นกันว่าคุณจะได้ lucky draw เป็นแบบผู้แบบโชคดีหรือเปล่านะคะก็จะได้รับโพลารอยด์ไปมีสิบรางวัลไปลุ้นกันนะคะซื้อมาซื้อมาเป็นแบบ
ครับ อืม
มีรางวัลเยอะอะวันนี้คุ้ม
ใช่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 ครับพิเศษมากๆวันนี้
ตายละอะ
โอ้ยแผนสามแตกแล้วครับ
มาช่วงสุดท้าย บทลงโทษ
ตอนเจนนี่แพ้ทุกเกมเลย
คนแพ้ก็คือ
เจนนี่
ปานัดครับ
ฉันเองจะต้องร้องเพลง
แค่นั้นเองเหรอ
ไม่
ยังไง
ตามโทน
แบบว่า
ตามโทนที่ไบร์ทกำหนดถ้าขึ้นคือยกขึ้นก็แสดงว่าฉันต้องร้องเสียงสูง
อ่าโอเค
ถ้าอย่างนี้ก็ตรงกลางธรรมดาถ้าลงข้างล่างก็คือต้องร้องเสียงต่ำ
อ่า sample หน่อยสมมติ R พูด R ก่อน R
อ้าว เร็วไปเร็วไปให้เวลากันหน่อย
<laughs> เอาโอเค เอาเพลงเอาเพลงเอาเพลงอะไรเพลงอะไร
เอาเพลง
เพลงผมไหมเอาเพลงไหม
ใช่ ตอนก็คือ
ลอง
พี่บ่าวน้องสาวสวยไหม
<laughs>
ไม่ใช่อ่ะเพลงอะไรดี
เดี๋ยวคุณมีผลงานเพลงไหมเนี่ยคุณมีผลงานเพลงใช่ไหม
ยังคู่กันนะ
อย่ามีเลย
<laughs>
มีไปฟีดเขาก็
เป็นไงผลตอบรับ
สงสารเขา
ยังคู่กันไหม
ยังคู่กันเนาะ
โอ้ยเพลงเสียงสูงเสียงสูงเสียงสูงเหมือนกัน
ไม่เป็นไรฉันฉันทำได้เอาแบบตั้งแต่เริ่มเลยไหม
โอ้ยเหนื่อยนะ <laughs> แต่
ฮุกเลยเข้าฮุกเลยเจนนี่ฮุกเลย
ฮุกเหรอ อ่ะ ฉันต้องเล่นกีตาร์ไปด้วยไหม
เต้นเต้น
เต้น <laughs> เอ๊ะเพลงมันเต้นได้เหรอ
เป็นได้ครับอยู่ที่ใจเลยครับ
อ๋อใจเต้นใจเต้นอยู่เหมือนกันตอนนี้
อือหือ
มา
อ้าวมีคนถามจบไลฟ์เมื่อไหร่ครับไม่อยากดูกันแล้วเหรอครับ
เออ
<laughs> เหมือนไล่เลย
เออรอดูกันอีกอีกนิดนึงใกล้แล้วมาพร้อม หนึ่งสองสาม จำไม่ได้แล้วว่าตัวฉันไม่ที่เธอนั้นเป็นยังไงลืมหมดแล้วว่าตอนนั้นแต่ละวันมันเป็นเช่นไรก็ฉันมีเธอมานานเกินไปคงไม่เธอ
การกัน
ไป
ลงมาแล้วลงมาแล้ว
ไป น้ำลายเต็มเลยตอนนี้น้ำลายเต็มแมสเลย
คนดูหูแตกแล้วนะ
คน คุณขอโทษด้วยตอนนี้หูแตกแล้ว เป็นการทำโทษคนดูมากกว่าอันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ทำโทษฉัน
ตอนสุดท้ายแล้ว
อ่ะ
อันนี้อันนี้
อะไรเมื่อกี้ร้องถึงไหนนะ
ก็ขอ
คงไม่ชินถ้าเธอต้องหายไป ก็ขอให้นานเท่าไร เรายังคู่กัน ตายก่อน เห็นไหมบอกแล้วมาลายแคลรี่ก็ทำไม่ได้ที่ร้องแล้วน้ำลายกระเด็นขนาดนี้ ขอเช็ดก่อนนี่
ล้างมือไหมครับล้างมือไหม อ่าเพื่อความสะอาดของเรา
อืม มาโอเคย้ำกันนะคะโปรวันนี้เดี๋ยวทวนกันอีกหนึ่งรอบนะเพราะว่าเรายังสามารถซื้อนะคะ
อ่ะ
Merci ในไลฟ์ของในลาซาด้า
ครับผม
ได้จนถึงเที่ยงคืนวันนี้นะคะโปรแรกก็คือนี่ซื้อสามกล่องราคาปกติขวดละสามร้อยเก้าสิบบาทแต่วันนี้เราขายสามขวดก็คือ
ครับถึงเที่ยงคืนวันนี้ครับผม อืม ครับ
หนึ่งพัน บาท
ครับผมจริงๆอะราคาปกติไม่ได้ขวดละสามร้อยเก้าสิบเลยนะคือปกติห้าร้อยเก้าสิบแต่นี่ลดมาแล้วแล้ววันนี้เราลดอีกคือ
ลดจากนี้
ยิ่งคุ้มยิ่งคุ้มวันนี้คือคุ้มมากอันนี้คุ้มมาก
ที่สุดนี่แล้วก็นี่ยังไง ได้ pop-up special ที่มีเฉพาะวันนี้เท่านั้นใครซื้อวันนี้คือจะได้ตัวนี้ไปนะจ๊ะนี่จนถึงที่คืนรีบไปซื้อแต่
อ่า ใช่ อ่า ครับ
ถ้าคุณอยากได้
อืม
photo brochure ด้วยก็ซื้อไปเลยนะคะแบบแพ็คหกกล่องนะคะ
ครับ ครับอุ้ย
สองพันบาทนี่
อืม อ่ะขายไป
สองพัน บาทนะคะส่วน top spender
<laughs> เล่นไม่หยุด
ส่วน top spender ของเรานะคะสามอันดับนะคะซื้อเยอะที่สุดก็จะรับนี่รูปพร้อมลายเซ็นแล้วก็นี่ในนี้คืออันดับหนึ่งก็คือจะมีเอ่อไบร์ทเขียนให้ด้วยพิเศษเอออย่าจมูกเหรอ
ครับ
อย่าจมูกนี
<laughs> ครั่บขอบคุณนะครับขอบคุณขอบคุณมากๆครับสู้กันสู้กันให้เต็มที่เลยครับ
นี่ ถูกต้องส่วน ใครที่ไม่ได้ top spender นะคะเรามีอีกเอ๊ะหรือ top spender ได้ลุ้นด้วยไหม
เอ่อ
เอ่อ
ไม่ ไม่อันดับ
ไม่ใช่ไหมหาอ่า
ให้ ต้องแบ่งคนอื่นบ้าง
แบ่งอ่ะเรามี
ต้องแบ่งคนอื่นบ้าง
lucky draw สิบรางวัลนะครับ
ครับ สิบรางวัลครับ
นี่ก็จะได้
อ่าประมาณนี้แบบนี้
รูปพลารอยพร้อมลายเซ็นของไบร์ทไปเลยนะคะคนละหนึ่งรางวัลเนี่ยสิบรางวัลนะจ๊ะซื้อแล้วก็ไปลงทะเบียนที่
ครับผม อืม อืม
เพจ Mercy Skincare Shop นะคะ
ครับผม
ปะไม่ไม่ถ้าไม่รู้ไม่อะไร ในนั้นมีรายละเอียดเยอะทุกอย่าง
<laughs>
ไปติดตามได้ โอเค
ครับผม
อ่ะ ซื้อกันซื้อกันตอนนี้
อ่าดูเดือดมากดูเดือดมากตอนนี้เขา spender ยอดไปประมาณสิบสิบสองล้านแล้วเท่าที่ดูเท่าที่ดู
โอ้
ครับผม
อันนี้คืออันดับสามนะ
ต้องแข่งต้องแข่ง
ไม่ใช่อันดับหนึ่งเพราะอันดับหนึ่งตอนนี้คำนวณเป็นตัวเลขไม่ได้เลยธนาคารแห่งชาติก็คือตอนนี้ปวดหัวแล้ว
<laughs>
คนดูหนึ่งแสนสามหมื่นคนหู
โอ้
ยสามหมื่นเป็นสามหมื่นกว่าด้วยนะ
เยอะมากๆไม่และยังขึ้นเรื่อยๆเลยอ่ะแบบ
อ่ะถ้าเรายังนั่งอยู่เขาก็จะเพิ่มดูกันอีกอ่ะ
อืม ดีใจดีใจดีใจดูเยอะจัง
นะหายคิดถึงกันไหมจ๊ะ
หายไหมครับ
อ่ะ หายคิดถึงก็เรามาคอมเมนต์กันดูหรือว่ายังแบบเออคิดถึงต่ออยากเจอต่อก็เดี๋ยวรอติดตามได้นะคะเอาผลงานของไบร์ทต่างๆ
อืม
แล้วก็ติดตามเอ่อกิจกรรมพิเศษดีๆ
ครับ
อะไรอย่างนี้จาก Mercy Skincare Shop ได้เลยนะคะ
ครับผม ครับก็ไปกดไลค์เพจกันเอาไว้ก็ได้ครับจะได้ไม่พลาดข่าวสารครับผม
ถูกต้องอ่ะต้องไปแล้วใช่ไหม
<sighs>
ฝาก
ครับก็ฝากเมอร์ซี่ไว้ด้วยนะครับวันนี้นะครับถึงเที่ยงคืนนะครับไปช็อปกันเยอะๆสติกเกอร์แบบนี้นะครับมีเฉพาะวันนี้วันเดียวเท่านั้นนะครับก็ถ้า
ถูกต้อง ใน Lazada ด้วย
กล่องอ่ากล่องเดียวก็ได้หนึ่งอันแต่ถ้าอยากคุ้มไปหกกล่องเลยได้ทั้งหกชิ้นครับผมอืม
ที่สุดเอาไปแปะให้เต็มๆเลยนะคะ
ใช่ครับ
ขอบคุณ Lazada ด้วยนะคะแล้วก็ให้ไบร์ทขอบคุณทุกคนหน่อย
ครับผม ครับผมก็วันนี้ขอบคุณที่ดูพวกเราครับคนดูเยอะมากวันนี้ก็ดีใจครับคิดถึงคิดถึงได้มาคุยกันวันนี้แล้วก็ฝากด้วยนะครับช่วงนี้ก็ถ่าย เอฟ โฟร์ อยู่ยังไงฝากติดตาม เอฟ โฟร์ Thailand ด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวมีเพลงปล่อยเรื่อยๆไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ
อืม โอเค
อืม
อุ้ยขอบคุณไบร์ทนะ
ครับแล้วก็ ดูแลสุขภาพด้วยครับทุกคนช่วงนี้สถานการณ์มันก็นั่นเนาะก็อยากให้ทุกคนล้างมือบ่อยๆใส่แมสนะครับแล้วก็ผมก็จะดูแลตัวเองให้เต็มที่เหมือนกันครับผม
ถูกต้อง โอเคอ้าวไปแล้วขอบคุณเมอร์ซี่อย่างยิ่งเลยนะคะ ถึงเที่ยงคืนนี้นะจ๊ะยังซื้อกันได้นะคะ ใครที่ไม่ได้ดูก็สามารถกลับมาดูย้อนหลังได้เลยนะคะ
ครับ ครับผม
ใน Lazada ขอบคุณ Lazada ด้วยค่ะ
อ่า ครับ
ไปแล้ว
Thank you for ครับ
สวัสดีค่ะ
Thank you for watching us. Take care of yourself.
Thank you thank you
Bye bye. See ya. Take care everyone.